มีเศรษฐีเนี่ยท่านอยู่ๆเงินทองท่านก็กลายเป็นถ่าน แล้วก็ถ่านไปขายแล้วก็นางคนนี้ก็เลยนางกีสาโคตมีเนี่ยเอาถ่านไปหยิบใส่มือแล้วกลายเป็นเงินเป็นทองนะเศรษฐีชอบมากก็เลยยกให้เป็นลูกสะใภ้นะแต่งงานกับลูกบุตรชายตนเอง อ่าแล้ววันหนึ่งท่านก็นางก็ตั้งท้องนะฮะ ตั้งท้องเสร็จแล้วก็นั่นแหละตามเรื่องราวก็คือ ลูกเสียชีวิตนะลูกถึงแก่ความตายแล้วก็ร้องไห้ฟูมฟาย ไปหาใครที่จะหายารักษาจะฟื้นความตายนะจากแบบตายก็เศร้าโศกเสียใจ นะหายาหาหมอก็หาไม่ได้ มีท่านแนะนำนะก็คือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไปหาพระองค์พระองค์ก็รู้ใจของนางนะก็เลยบอกว่า เรารักษาได้แต่มีข้อแม้คือนางต้องไปหาเมล็ดผักกาด นะในบ้านที่ไม่มีคนตายเลยนะ นางไปหาให้ได้ถ้านางหาได้เราจะรักษา ลูกของเธอ นางก็